สวัสดีครับ คลิปนี้อาจารย์ดีพามาชมเทคนิคการโกนหนวดนะครับ คลิปนี้โกนหนวดกันหน้านะครับ ครบเซตเลยนะครับ โกนแบบไหนให้ลูกค้าไม่เจ็บ โกนแบบไหนให้ลูกค้าสบายหน้าสบายใจเวลานอนนะครับ ทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับ ก่อนอื่นเปลี่ยนใบมีดโกนใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับ ทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับ วางคมใบมีดให้ชิดผิวนะครับอาจารย์วันดีถนัดมือขวานะครับ สังเกตดูมือซ้ายนะครับ จะอยู่หลังใบมีดโกนนะครับ จับผิวหนังให้ตึงนะครับ วางคมใบมีดให้ชิดผิวนะครับ ทาครีมโกนหนวดให้ชุ่มชื้นนะครับ ให้ทั่วนะครับ จะทำให้หนวดเครานุ่มนะครับ เวลาเราโกนนะครับ หนวดเคราจะมาก จะแข็งจะอ่อนยังไงไม่ใช่ปัญหานะครับ อยู่ที่ตอนเราวางใบมีดและทาครีมโกนหนวดให้ชุ่มชื้นนะครับ แล้วก็ตำแหน่งการยืนก็สำคัญนะครับ ยืนให้ถนัดนะครับ ก็จะทำให้โกนง่ายนะครับ ทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับ ค่อยๆทำช้าๆ คลิปนี้โกนหนวดโกนเครากันหน้านะครับ ครบเซตเลยนะครับ ลูกค้าบางท่านก็โกนแต่หน้าหนวดเคราไว้ บางลูกค้าบางท่านก็โกนแต่เคราหนวดเคราหน้าไม่กันนะครับ คลิปนี้โกนหนวดโกนเครากันหน้าครบเซตเลยนะครับ ร้านอาจารย์ดีอยู่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เรียนตัดผมกับอาจารย์ดีจะได้ตัดผมจริงตั้งแต่เรียนวันแรกนะครับ อาจารย์วันดีสอนทฤษฎีบวกปฏิบัติไปพร้อมๆกันนะครับ ต่างจังหวัดมีที่พักให้พร้อมนะครับ มีที่พักให้ฟรีนะครับ ได้ตัดผมจริงทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ เรียนกับอาจารย์วันดีนะครับ ได้ตัดผมจริงตั้งแต่เรียนวันแรกเลยนะครับ คลิปนี้อาจารย์วันดีทำให้ดูละเอียดนะครับ ทั้งโกนหนวดโกนเครากันหน้านะครับ ทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับ ลูกค้าก็จะนอนแล้วสบายนะครับ ลูกค้าจะรู้สึกสะอาดนะครับ ใบหน้านะครับ กันทุกตารางนิ้วนะครับ กันขึ้นกันลงนะครับ กันไปตรงไหนใช้ปลายนิ้วลูบตามนิดนึงนะครับ จะทำให้ไม่แสบนะครับ ทำมือเบาๆนิ่งๆนะครับ อย่าไปกด อย่าไปลงน้ำหนักมือแรงนะครับ ยืนให้ถนัดนะครับ เวลาเรากันนะครับ ใช้อุปกรณ์ให้คล่องนะครับ เท่านี้ลูกค้าก็จะรู้สึกสบายหน้าแล้วนะครับ จะเกลี้ยงเกลานะครับ เวลาลูกค้าไปล้างหน้าก็จะรู้สึกโล่งนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะครับ อาจารย์วันดีจะทำสิ่งไหนที่อาจารย์ดีถนัดมาลงทิ้งไว้ให้ชมนะครับ สบายหน้าแล้วนะครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่มากนะครับ คลิปนี้คลิปเต็มนะครับ ประมาณสามนาทีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ